สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธวันนี้ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว กรรมในการให้ทาน เข้ามาแล้วฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ กรรมในการให้ทาน พุทธศาสนาเรามีขึ้นมาเพื่อบอกความจริง ไม่ใช่เพื่อให้ความหวังลมๆแล้งๆ และความจริงที่พุทธศาสนาบอกเราก็คือ ถ้าอยากเห็นผลของทานอันยิ่งใหญ่ในชาติถัดไป ชาตินี้คุณจะต้องมีน้ำใจยิ่งใหญ่ไปจนตาย ไม่ใช่ให้ทานเหมือนลงทุนเก็งกำไร หนสองหน ปีนี้บริจาค 300 ปีหน้าหวังดอกเบี้ยงอกเป็น 3 ล้าน การให้ทานที่หวังผลได้ในปัจจุบัน คือยิ่งให้เท่าไหร่ ยิ่งเห็นชัดว่าชาตินี้รวยน้ำใจขึ้นเท่านั้น และถ้าน้ำใจมาก น้ำหนักความสุขก็จะเพิ่มขึ้น อย่างเป็นสัดเป็นส่วนตามกัน น้ำใจอาจพัดเงินให้ไหลมาเทมาได้ เพราะเมื่อแจกจ่ายน้ำใจออกไปมาก ย่อมมีผู้เห็นค่า และรินน้ำใจกลับคืนบ้างเป็นธรรมดา แต่อย่างไรก็อย่าไปคาดหวังว่าจะรวยขึ้นกว่าเดิมเป็นสิบเป็นร้อยเท่า เพราะกรรมเก่าขีดเส้นมาแล้วว่า ชาตินี้คุณมีสิทธิ์รวยได้ประมาณไหน ไม่เกินพิกัดเท่าใด ลองนึกดูว่า ขอทานไม่มีความรู้ ไม่มีความสามารถหาเงิน ไม่มีความยับยั้งชั่งใจในการรักษาเงิน เมื่อถูกหวยรวยเงินเป็นล้านขึ้นมา แนวโน้มคือเขาจะทำให้เงินงอกเงยหรือหดตัว เงินที่ได้มาเป็นสุขลาภนานเพียงใด ก่อนจะกลายเป็นทุกขลาภไปแทน ถ้าจะตั้งความหวังเกี่ยวกับความมั่งคั่งอันงอกเงยจากผลของทาน ก็ขอให้คิดอย่างนี้ว่า น้ำใจเป็นสิ่งที่เพิ่มได้ไม่จำกัด และนั่นก็จะเป็นเหตุให้ชาติถัดไปรวยได้ไม่จำกัดเช่นกัน เราควรมาดูว่า พระพุทธเจ้าตรัสแนะวิธีทำทานให้ได้ผลใหญ่ไว้อย่างไร แต่ละข้อต่อไปนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าล้วนส่งเสริมให้ได้ใช้ชีวิตบนกองเงินกองทองทั้งสิ้น 1. ให้ทานด้วยความศรัทธา คือรู้สึกดีให้เพราะอยากให้และให้สำเร็จ กับทั้งเชื่อมั่นว่าเมื่อให้แล้วมีความสุขในปัจจุบัน ผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตถ้าจะมีก็ต้องเป็นสุขเช่นกัน 2. ให้ด้วยความเคารพ คือมีความรู้สึกอยู่ว่าการทำทานเป็นของสูง ไม่ใช่ของต่ำ จึงไม่ควรโยนให้ หรือเสือกใสให้เหมือนเป็นของเหลือเดน การถวายทานแด่พระสงฆ์จัดเป็นการฝึกใจให้ทำทานด้วยความเคารพได้อย่างดี เพราะรู้สึกอยู่ว่า ท่านใช้ชีวิตที่สะอาดสูงส่งกว่าเรา 3. ให้โดยการอันควร คือให้อย่างรู้จักความเหมาะสมกับสถานการณ์ในเวลาหนึ่งหนึ่ง เช่น เมื่อเห็นพระตาแดงก็ขวนขวายเป็นธุระหายาหยอดตามาให้ท่าน เห็นวัดมีทางโคจรของพระที่เฉอะแฉะ ก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำทางให้แห้ง หรือเทปูนให้พวกท่านเป็นต้น 4. ให้ด้วยจิตอนุเคราะห์ คือให้ด้วยความปรารถนาจะช่วยให้ผู้รับเกิดประโยชน์ หรือผ่อนหนักเป็นเบาให้กับเขาอย่างแท้จริง จิตที่คิดให้ด้วยความอนุเคราะห์จะช่วยให้เราเกิดใหม่เป็นคนรวยอย่างมีรสนิยม รู้จักเลือกหา รู้จักแต่งเติมชีวิตให้เลิศสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ใช่เงินเก็บเยอะแต่บ้านช่องดูแย่มาก และ 5. ให้โดยไม่กระทบตนและคนอื่น คือ ให้โดยไม่ประชด ให้โดยไม่แข่งขันชิงดี ให้โดยไม่คิดเอาหน้าเกินใคร บางคนทำบุญแบบเกทับกัน เห็นเขาออกก่อน500เลยรีบหยิบแบงค์พันขึ้นมาสู้ จิตมีอาการคิดเบ่ง คิดทำให้เขาเสียหน้าหรือน้อยหน้า นี่เรียกว่าให้แบบกระทบผู้อื่น แต่ถ้าให้ในแบบที่ช่วยให้ทุกคนสบายใจ ถึงเวลาที่บุญผลิตผลก็จะรวยอย่างสบายใจ ไม่ถูกความรวยรบกวนจิตใจมาก การให้ทานกับสัตว์เป็นของดี เป็นการให้ทานขั้นพื้นฐานที่ควรฝึก เพราะโดยมากเราจะไม่หวังการตอบแทนในทางใดๆจากสัตว์ โดยเฉพาะถ้าเป็นสัตว์ข้างถนนหรือสัตว์ในน้ำที่ไม่มีใครสนใจ หากฝึกให้ด้วยใจคิดอนุเคราะห์ ให้ด้วยความอ่อนโยน คุณจะรู้จักรสสุขของการให้ที่แท้จริง ให้เขาไปเหมือนได้เข้าตัวเราเอง ความรู้สึกทำนองนั้นชี้ว่าสัญชาตญาณรู้ผลกรรมเริ่มเกิด ดังเช่นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ให้ข้าวเขาก็เหมือนให้ข้าวตัวเอง แม้ความอยากให้เพียงเศษอาหารติดจานข้าวไปกับสัตว์ในบ่อน้ำใกล้ๆ ก็มีผลคูณได้เป็นร้อยเท่า สมมุติให้เข้าใจง่าย คือถ้าสัตว์ในบ่อกำลังหิว แล้วได้กินเศษอาหารติดน้ำที่เราสาดไป ในที่ที่บุญนี้เผด็จผล เรากำลังหิวอยู่ ก็อาจมีคนนำอาหารอย่างดีมาวางให้ตรงหน้าด้วยความสงสาร นั่นนับเป็นร้อยเท่าของเหตุที่เราเคยทำแล้ว ในการให้ทานด้วยใจบริสุทธิ์แบบไม่เลือกหน้า ไม่แบ่งชั้นวรรณะนั้น นับว่าดีที่สุด คือไม่เกี่ยงว่าจะเป็นสัตว์ข้างถนน ขอทาน ผู้มีศีล ตลอดจนผู้เพียรเพื่อเข้าถึงมรรคผลนิพพาน เส้นทางนักทำทานจะพาคุณไปพบพวกท่านแบบไต่ลำดับไปเอง เพราะใจที่เปิดกว้าง เป็นทานจิตเต็มดวง ย่อมคู่ควรกับผู้รับ แม้ระดับอรหันต์ ผู้รับมีส่วนขยายผลไม่ใช่ไม่มี อย่านึกว่าเท่ากัน เปรียบเหมือนตีฆ้องเล็กด้วยกำลังแรงขนาดหนึ่ง ถ้าเอากำลังแรงขนาดนั้นไปตีฆ้องที่ใหญ่กว่าหลายเท่า เสียงออกมาก็ต้องดังขึ้นหลายเท่าเป็นธรรมดา เรื่องราวเกี่ยวกับกรรมในการให้ทานก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ คัดมาจากหนังสือเสียดายคนตายไม่ได้อ่าน เรียบเรียงโดย ดังตฤณ สำนักพิมพ์อัลฟา ก่อนจากกันไป ฝากสาธุชนทุกท่าน กดถูกใจ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง